สันหนอกวัว หนักมาก เหลืออีก1 เมตรเราจะถึงสันหนอกวัว
เพิ่งเดินได้3ก้าว
เหนื่อย
ยังไงบ้าง
เหนื่อยมาก
ไหนไหนหน้าเหนื่อยมาก
เหนื่อยจริงอะ
เดินมาได้200 เมตร
3 กิโลแล้ว
แต่มันดีมันเดินขึ้นสลับลงอ่ะ เหนื่อย อาการเป็นไงบ้าง ผ่านจุดพักที่1มา
เฮ้ยนึกว่าถึงจุดพักที่5แล้ว
<laughs> ยังไม่ถึงเนินหมาถอยเลยนะ หมาหงอย
เนินหมาถอยควรจะถอยจ้ะ
แล้วก็มีเนินปราบเซียนอีกนะ ไม่ใช่เซียน
ไม่ใช่เซียนไปเรียนมาใหม่ ขึ้นยากมากลงมันไม่เห็นยากเลยเนี่ย น่าดูนะคะ โอ้ อย่างนี้แหละแก่แล้ว ก็เลยต้องค่อยๆลงต้องใช้ไม้เท้านะคะคุณลุง กลัวเหลือเกิน แล้วดูคนข้างหลังนะคะ ถ่ายไปเรื่อยๆ แก้เหนื่อย ดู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  <laughs> อ๋ออันนี้คือทางขึ้นแล้ว หันไปดูฮะ นี่คือทางขึ้นแล้ว เราจะพ่ายแพ้ให้กับทางขึ้น เหนื่อยมากทางขึ้น <sighs> ไหวไหม ไหวไหมวัยรุ่น
ถึงแล้ว จุดพักที่2 อีกกี่จุด <laughs> ไม่สาว
ไม่กี่ตัว
เยอะ ไปยืนข้างๆสิ พอเรามาเขาหนีไปเลย เป็นไง
เหนื่อย คือ จะบอกว่า แนะนำให้จ้างลูกค้า อย่าทำห้าว กดเอง ไปต่อ
อีก
อีก กี่กิโลอ่ะ
7 กิโล
7 ลบ 15 กิโลอ่ะ
อีก7 กิโลจากจุดที่ 2
7 กิโล จากจุดที่2เห็นไหมมีทางขึ้นก็ต้องมีทางลง อันนี้ก็คือจะสไลเดอร์โชว์ให้ดูเลยไปพี่โตสไลด์
กิ่งลงไป
กิ้งลงไหว ไปกัน
ลองขึ้นเข้าไปกัน
ถึงแล้ว ขอนไม้ ผีเสื้ออยู่ข้างหลัง นี่ ซ้ายมือไปแล้ว
ไป
ไปกันต่อ เขาไม่ไปทางนู้นเพราะว่าข้ามไม่ไหว ใกล้ถึงจุดพักที่3แล้ว
โอ้
เขาพักตรงนี้กัน
ไปเย็นแล้วนะ
อีก5 กิโลเมตรจะถึงแล้วนี่จุดพักที่3แล้วนะคะ
ยังไงบ้างจากจุด2มาจุด3 2 กิโล
2 กิโลเจเจ โอ้ยนึกว่าเดินตลาดนัดชิวๆเหงื่อก็ไม่ใช่อะไรร้อนเฉย
ยังไง
เสียตังค่าแบบไม่กี่บาทไม่เสีย
ใครบอกใครไม่อยากเสีย
เท่านั้นแหละ
แล้วเธอบอกแล้วไงว่าเธอไม่เอา ไป นิดเดียว เขาแบกให้มา
เอาไปดิ
ออกมา
โหแล้วเธอดูข้างหน้าดิ
นิดเดียวแค่ตรงนี้ก็สุดแล้วเนี่ย ไป
โอ้ ที่หลังขอให้สบายมากเถิดแล้วเดินเขาก็ลำบากอยู่แล้วยังต้องให้แบกอีก
ทาง
หนูกลัว
ค่อนข้างชัน ไปได้ เดินไม่ต้องจับเชือกค่อยๆขึ้นไป ใกล้แล้ว
เธอกลัวความสูงนะทำไม
เดินขึ้นมา
เธอชอบปีนเขาวะ
เขามันไม่ได้สูงเลย มันไม่ได้อยู่ดีสูงไปเลยมันค่อยๆขึ้น
นอนอยู่นี่แล้วให้เฮลิคอปเตอร์มารับได้ไหม อ้าว
น่าจะสูงเท่ากับยอดเขานั้น
อ๋อนี่ อุ๊ย สวย สูงมาก สูงจริง
เดินมา บ่าย 2:30 ออกมาตอน 9 โมง
ผลเหมือนเงาะเลย
กี่ชั่วโมง
มันคือลูกอะไรไม่รู้อ่ะ
5 ชั่วโมงครึ่ง
ทำไมทำหน้าเหนื่อย
เหมือนฝนจะตก มาพร้อมชุดคลุม สีชมพู สักบ่าย 3น่าจะถึงไหม
เออ
คืนนี้ก็นอน
ขาลาก
ตากฝน แน่นอน คือผู้พิชิต
ไม่รู้
ใช่ไหม เป็นไง อาการคนข้างหลัง อีกนิดนึง ใกล้แล้ว ใกล้ถึง ดูวิว จากจุดกลางเต็นท์เรา
สวยมาก คุ้มค่า เย้ ถึงสันหนอกเล็กแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาดู
อันนั้นหนอกใหญ่
หนอกใหญ่ก็คือมา
ที่อยู่ข้างหลังเรา
นี่
เป็นไงบ้าง
แพนไปดูรอบๆสนุกมาก
สวยไหม
สวยมาก คุ้มมากจริงๆ
แต่ก็เหนื่อย
คุ้มค่ากับการเหนื่อย
แต่ก็สวยมาก
หันไปเราหันไปแพนรอบ สวยมากและลมเย็นมาก ถือว่าโชคดีนะ เพราะปกติแล้วก็คือว่าเดือนเมษาใช่ไหมมันก็จะร้อนก็จะไม่มีหมอกแต่
นี่ฝนตกนะ
ใช่วันนี้ฝนตก
แล้วก็โชคดีหมอกลง
ใช
พอแล้วหมอก่ก็ หายไป ไม่งั้นเราไม่ได้ขึ้นมาหรอก
ใช่ สวยมาก
หายเหนื่อย
หายเหนื่อยเลยทีเดียว
จากที่เหนื่อยๆงองแงมาทั้งวัน
นิดนึง <laughs> อันนี้นึงอ่ะมันเหนื่อยจริงนะเหนื่อยคือแบบระยะทางคือไกลมาก
แล้วก็
แล้วกับ เป้อีก เป้กี่กิโลก็ไม่รู้ต้องแบกขึ้นมาเหนื่อยแต่ก็มีคนน่ารักช่วยแบกขอบคุณค่ะ
เอาละ ก็ วันนี้ พรุ่งนี้จะไปสันหนอกใหญ่ไปดูพระอาทิตย์ขึ้น กันอีกทีเดี๋ยวพาไปดูพระอาทิตย์ขึ้นว่าเป็นยังไง
แล้ว แล้ววันนี้ไม่รู้จะทันหรือเปล่านี่พระอาทิตย์ตกหันไปหันไป ฟ้าตอนเย็นจ้า สรุปแล้วก็คือไม่ได้ดูพระอาทิตย์เพราะว่ามันตกไปแล้วตอนนี้เป็นเวลา6 โมงกว่าแล้วอะ ก็คือหันไปดูตรงนี้ อันนี้คือสวยเหมือนกัน วันนี้ตื่นเช้ามาดูพระอาทิตย์ขึ้นกันนะคะไม่รู้ว่าจะไปทันหรือเปล่า
ที่ไหน
ฮะ ที่ สันหนอกวัว ใหญ่
สูงมากเดินแต่เช้าเลย
พาเดินแต่เช้า อันนี้ยังไม่ถึงยอดเลยนะคะเนี่ย
เพิ่งจะเริ่ม
ฮะ
เพิ่งจะเริ่ม
พี่เขาเดินเร็วมากไม่รู้ไปไหนแล้ว พี่เขาไปนู่นเลยแต่ดีนะมันเป็นทางเรียบๆมันไม่ ชัน
ไม่ชันแล้วเหรอเนี่ย
ยืนสงบนิ่งนิดนึง อันนี้กุหลาบพันปีหรือเปล่า กุหลาบพันปี
ยังไม่ถึง10 ปีเลย อุ้ย
สวยมาก
พระอาทิตย์ขึ้นเสร็จเราก็ไปดู กุหลาบพันปีต่อ
สวยมากให้เราเดินมา
ทะเลหมอกเช้า ไกลๆตรงไฟตรงนู้นคือ
สะพานมอญ
สะพานมอญนะครับ มองเห็นเลยอะ ไป ขึ้นไป ยอดสันหนอกวัวใหญ่กัน
ขึ้นมาอีกก็จะสวยอีก
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว คุ้มค่ากับการขึ้นมามาก วิวสวยมาก เหนื่อยค่ะ มีกาวอะดิ เนี่ย
ดูดิสภาพรองเท้า
เฮ้ยใหญ่นี่ออกมานะ นี่ อย่างเงี้ยออกมาเดี๋ยวมันหลุด
แงะ
ขนาดไม่แงนะ
สภาพรองเท้าขาขึ้น แต่ขากลับไม่นับ
ขากลับมาเราจะไหวไหมดูรองเท้าสิ
ถึงแล้ว
เฮ้ เราจะมาพามาชมกุหลาบพันปีกัน มาเลย
ไม่ได้เห็นอะไรแล้ว
เห็นซูมได้ไหม เธอกระโดดลงไปใส่ ชาร่าตอนนี้ค่ะเรากำลังจะเดินลงแล้ว บรรยากาศระหว่างทางลงนะ นี่เลย สวยมาก เมื่อวานนี้ไม่ได้ถ่ายดูเพราะว่าฝนมันตก นี่สวยมาก ค่ะวันนี้เราจะเดินลงกันค่ะ ตามมาเลย เหนื่อยไหม
ถามตัวเอง
<laughs> มี DIY รองเท้าด้วยนะเนี่ย จริงๆเดินจนรองเท้าขาด ช่างกล้อง DIY ให้ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีนึงทางลงเลย เขารู้ว่าเธอไม่ชอบตอนลง
ทำไม
เพราะว่าทำให้ขาเธอเจ็บ
เขาก็เจ็บนิ้วด้วย เขาต้องเอาปลายเท้ายั้งไว้ แล้วไม่กดกับเล็บ
ขาลงมันง่ายเสมอ ขาขึ้นมันยาก ทำไมขาลงมันง่ายกว่าขาขึ้นเพราะอะไร
เธอไม่ต้องแบกน้ำหนักนะ เธอไม่ต้องสู้กับแรงโน้มถ่วง
เออจริงเนาะมีหลักการ ถ้าตอบแบบชาวบ้านก็คือ ขา ขาขึ้นเรารู้เราไม่รู้ทาง แต่พอขาลงเรารู้ทางแล้วมันก็เลยดูใกล้
มันก็มีทั้งขึ้นทั้งลงแล้วล่ะ
ไม่แต่ขามันคือภาวะจิตใจไงจิตใต้สำนึกแบบว่า ขึ้นเราไม่รู้ใช่ไหมว่าเมื่อไหร่จะถึงมันก็เหนื่อยแบบเดินมาตั้งไกลไม่ถึงอีกหรออย่างเงี้ย แต่ลงอ่ะเรารู้อยู่แล้วว่าอีกนิดนึงมันก็จะถึงแล้ว มันเป็นความรู้สึก นี่เหมือนลูกง้อเลยพี่โต ลูกอะไรไม่รู้
แก่กินดิ
กินได้เหรอ ไม่บาย
มา ลองไปหาเขาดิ
ใช่ไหม สวยมาก มันเรียกว่าอะไรนะพี่โตแม่น้ำเหรอหรือว่าอะไร
เขื่อนวชิราลงกรณ์
โอ้ยเนี่ยเขื่อน
เขื่อนเขาแหลม
ใช่แล้วก็นี่เขาเลย เขา สวยมากเลยอ่ะ เป็นรางวัลระหว่างเดินทาง เนี่ยยังอยู่อยู่เลยอ่ะ ก็จะหมดละ เนี่ยพี่โตถ่ายตรงเนี้ย ให้มันเป็นกรอบรูปมันเหมือนกรอบรูปเลยอ่ะ แล้วข้างหลังก็เป็น
ไป
background ภาพเขียนอ่ะสวยมาก เราเดินลงมาตรงนี้ดิอย่าเดินตามเลย ลงยากนะ
นี่ครับเดินขึ้นเดิน
เหนื่อยมาก มาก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  โอ๊ย เหนื่อยจริงๆแต่ก็คุ้มกับวิวข้างบนคือสุดลูกหูลูกตาเลย ก็เพิ่งรู้ว่าเราเดินมา3 หรือ 4ลูกใช่ไหมเขาอะ โหอันนี้ก็คือ น่าจะใกล้จะถึงแล้วละมั้ง ถึงยัง ถึงยัง
น่าจะ
น่าจะมั้ง
ไป เขาจะเป็นผู้พิชิต ยอดเขา
ใกล้จะ
สันหนอกวัว
เฮ้ยอันนี้ก็ขึ้นเขาอีกเหรอ พี่โอ
ถ้าเดินลัดล้อไปเราก็ถึงแล้วเนี่ย
ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้ว หายเหนื่อย
ในที่สุดเราก็เดินลงมา
ถึง
จนถึงแล้ว
บน
พอเดินมาเห็นเสาไฟ
สรุป
เหมือนเจอพลัง
คือ สี่ลูก อ้าวน้องไปแล้ว เฮ้ยหรือยังนะ
หายแล้ว
กระเป๋าใคร
เดี๋ยวกลุ่มอีกกลุ่มเรากลุ่มเดียว
อ๋อกระเป๋าพี่ค่ะ รอดตายแล้ว เหนื่อยมาก
กว่าจะถึง
ทีนี้จะมีปัญหาก็คือ นั่ง
นั่ง
นั่งรอ
นั่งไม่ลง กับหลัง
รอคนหลังแล้วก็
พี่ต่อ
พึ่งทีนี้
ผึ้งเยอะมาก
สุดยอด
นี่ถึงแล้ว เยี่ยม
พึ่งนี่ไม่ต้องห่วง
เก่งมาก
ถึงแล้
เหงื่อเลยเนี่ย
ว
แล้วไม่ได้กลัวอะไรด้วย วันบุรี